แม่บอหลักเอาเมืองนะยะเอาเมืองนะคงเอาเมือเฮือนเราเนาะไม่วิทย์เขตเฮือนแม่เลยก็แล้วมีบางเผ่าแบบว่าเพิ่นมีงยังเห็นอยู่บ่องนี่แหละบกวนเผ่ากวาลิ้นกันดังฮะกวนเผ่าวมันก็อุ้เลยเนาะสิยังอยู่มาจากแล้วเนาะเขตยนเนื้อกัเจ้าแต่เาว่าเท่ามาโลมาแล้วมาหาตุ้งยู่ในนนเฮือะ สวัสดีเลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนได้หักมาหาประตูภัยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสิมาถามเรื่องว่าเพิ่นสิเปิดใจบ่หาผู้สาวให้เพิ่นอะได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นว่าอยากได้เนาะกะสิหาให้เพิ่นเนาะว่าสิได้อะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนํากันทางประตูภัยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสิได้ถามเรื่องว่าสิเปิดใจเอาผู้สาวบ่หรือว่าจังได๋เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมนํากันเลยพ่อแม่พี่น้อง thằng phật tu phai rồi sao vậy đi phật mà nè nè bữa bố muôn đấy trên okay. <laughs> để gì nghe <laughs> không à ok so, đi phật <laughs> tu đi rồi ừ. đi thằng bảo viên cấp bảo cả lăng ma ma mà vật hồi nam เราเลื่อยเทจานนะวันนี่ต้องใส่เม็ดดับ่อใส่นะมาไปกินชุมฉ่ำบ้างมาไปกินแล้วเพลินตายนน้ำผ่าแพร่น้อยเงี้ยเดี๋ยวจะให้ทางเบาเลี้ยงกับเบาบอยสชำพัดเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังมากำลังมาเด้วันนี้ไปเกี่ยวเขาจ้างมึงดูเออมีเขาเจ้างวันเท่ใครเป็นจ้างวันละเทน กูเละอยู่บ้านมาเช่าไปถวายเงินถวายคำองพอปล่ละอ๋อไปพ่นเออตอนเช้านาเกียวของแม่เถ่าจะดหนองไม้แล้วของแม่เท่าอลไตอนแรกเ่ะมาข้องลูกเคยอยู่บนข้อเจ้ข้เจ้าวเก่าเอเจ้าเก่าอเจ้าเคยเออขนาไปชุบอเออขนาดไปชุมบกบคนโอ้เข่าจ้าวโอ้เข่าจ้าร้ายอะไร ในกาแล้วตอนเพ้นของอันนะของลูกของไม่เท้าตอนแรกนํะาขอลูกเคยมาแล้วแล้วนัง้อไห้มักย่านี่อ่ะเพื่อนซิคือิบต่อดอกบ้านเพื่นอยากค้นยังแล้วใชก่อนนี่แล้วนอเท้าเพื่อนในลูกบลายทั้งลูกบลายทั้งอันวันนี้ปั้นเข่าเขาแล้วมีรถปั้นเข่าเนาะถูมนี่แต่พูดปั่เท้ามีรถปั้นเข่านี่ก็ชิ้ห้อนี่แหละไ่ปั้น สาเป็นคนงานเนาะสิบแปดคนเดีวมือเดียวดิบัดคนนี้เป็นมาได้จ้างว่าบัดคนมันมันเป็นยังยังมาได้แล้วได้เกี่ยวนะน่าลูกเคยนะเมื่อวานยังง่ายสิว่าชิมบได้จ้างหรือวานไดแล้วลาวามือนี่กับมาได้ยูนี่ม่ได้เห็นมิตรลูกได้สิอยู่แล้วปั่นกันบพระเจ้าแหลวของพระเจ้าห้ายี๋ยวลาว่ะให้แล้วอันหมเขาหนักเขาแล้วเราม่ได้ไปหนักเขาไปปั่นเขาคนนี้ อ <ừ> ย่างว่าเราบอกโอ้ยอะไรกันเนี่ยว่ะคนผมคนเราผมบลายจะแรกจะเราบอเอาลูกน้องเนาะหรืบอบ่มีประเห็ดบ่มีลูกน้องกับท่นบ่มีผู้นำพาไปเขาไม่อยากไปต้องขั้นพวกนี่อันนี้ต้องให้เขากินมะเข็งพวกกันปั่นเข่าเก่งอก็เก่งนั่นแหละต้องกินอยู่แล้วกินอยู่แล้วครับบ้านนี้นี่คืออันหน้าบ้านมาปั่นไงหน้าบ้านมาปั่นไง ที่นี่เราอาใจครอบครัวเราเองเยทั้งเมียทั้งยังเลยกูมาปั่นเข่าเฮานี่บ้่นเพลยบ้านอันเดียวนี่แหละอยู่โชคชัยมันหาลังเถือกับเขาไปจะหายเขาออกกปมีเนาะลังเรากับหายากลัเถือกับหายากกับมีนี่แหละปีนะทั้งหมดหลักลุงบอกเได้อจัะสี่คนรั้งหมดสี่คนนี่ทม้งหจะปั่นเขามาได้แต่สี่ร้อยห้ร้อย สี่คนน่ะบวได้หรอได้ยู่เหมยนี่เนาะย่อช่องเข่านี่ต้องชองคนคนเข่ากับคนนึงมันนั่งยัดกับคนนึงเด้มันเจ้าของรถพ่อเนสกับชอยแน่แล้วน้องเท่อกับพระเจ้ากป็นกับชอยกันเนาะน้องเท่อกับชอยอยู่พระเจ้ากแ้บไหนเขาคนมาฮะแบบหิเป่าเข่ามันกระถามันเต็มมันหิวเนาะเออเท่านั้นแหละไวอยู่เด้แป๊บเดียวเด้อแป๊บเดียวก็เต็มเลยได้สี่เลยก็จะได้เจ้าชอปถมุบวว่านะได้เจ้าชอปห้องต้น ม่แล้วอันนี้ร้อยละรอยละเช้าได้ในบ่านแน่เม่อร้อยละเว่าสี่ร้อยก็ได้แปดสิบคนงานห็นบวกกลางคืนเขากับบริยานก็เขาเําเข้นร้อยหนึ่งในเช้าบ่อยอยู่นะยังได้หน่อยก็บ้านนอกเนี่ยบ้านนอชามทิพย์เลยแล้วละปีหนึ่งว่าจะไปก็ไม่ไู้แล้วละต่อบริยามเขาหฮกปีแต่แต่ละปีนะแล้วละปีงานยากดนขั้นต หลายหลายท่านนโมันก็ไล่ระบาดเลยไลยแล้วดลายแล้วใครเห็นมันึงได้เนาะแน่ลายวันนั้นเลสเพิ่นจะลุกขึ้นเหรอเป็นมันึ่งได้หรอจะเนเป็นมันปัด่วนแบ่งตลาดมันพนอยได้ไนี่ได้ปันดเข้าพี่น้องยกลองไหมแม่ปั่นไดเข้าพี่น้องบ้านใคมันบัดบ้านไงบัดพอแผลบัดกีเยวไว้บัดกองมไงบัได้เข้ายหน่อยแน่ม่ใจกันเนาะอยากได้เพื่อน แม่นเดาะคือเท่ว่านุ่นชาววางนี่เองคข่งแล้วเขาปั่นเนี่ยมันเขาจะได้เอากระสอบปั่นเนี่ยก็ทิีมนะเจ้าเล่หปีเนี่ยเอใจคนปั่นนี่ที่ก็มามาอนบ้านไป็นไรหลุดคันชาววางนะท่นชาววางนะป้าก็ชอบม่รีเจ้าเล่หปีนี่มาแย่งกันปั่นดิอืมที่เจ้าเล่หปีนี่ก็บระจักเจ้าเก่า์แล้วก็มาด้วยแถวเลยแล้วสองพันหนึ่งเขาปาเลยอันนี้บันได้ปาได้ไหนปีนี่ คำบ้านนกลูกว่าวเนี่ป้าอลิของอามาอยู่ได้แถวเนี่ยบริการก็ดีอยู่กับเจ้านะเขาก็อยากได้อยู่กินเนาะมาเลยเลยอันเจ้านายคนว่าวอย่างนี้เขาบอว่าดี๋กินเผาเขาไอว่าเมื่อเขาก็ยากได้เนาะเขาบอกว่าหายายเขตกินกุ้งขั้นเวลาเห็ดไม่ยังบุบบุบเป็นเข่าเหี่ยเข่ายังนะเห็ดแบ็บ้านีนะเนาะบางคนนะนะบางเจ้าเขาก็บอกนายเขาบอกหายนายเขตเขตเป็นคนละเมือง เมี้งไหนได้ไปกินนอกกินมาได้บอกเพราะว่าเจ้าบริเชียประตังกันในเมืองเด้มาเลเซียเนาะมบรินเชียปไปชีในเมืองเห็นหน้าเขาจะมาชมนะล้างเสืากะบักลาและจะอย่างมาของเพราะว่ามันเอเียบ้านในนี้บักลาบันทินนะบักซองเมียคือกันออนมบานนมาในมาบอกมันเพราะว่ามาปั่นมันไม่เถาเนื่อคอยอันพวกชาวบ้า,านกับทหารว่ากับมัน ผมไม่เท่าหอยมาปั่นก็ปั่นแล้วละมันวะม,มีผูช้ช่วยก็ตอกเลยแล้วน้องลานหนึ่งสองลานใกล้กันทีใกล้ก,ลก,ลก,ลกันฮะข้อมัอมานเอาเมียนในบ้านนะทนะันจุมาบ้านน้องกงน้องกงบ่เห็นหลายปีแล้วค่ะขากะเจ้าว่าวที้ก็มาอยู่เราอะไรเพราะว่าหาที่ทำที่ไหนมอเพราะว่าเฮาบริเัียไปชีเลยเคยยื่นยู่แถวบ้านไปแถวบ้านไปปั้นยากกันปั้น ใช่บ้านบ้านต่อบ้านแต่บ้านเฮาเนี่ยไม่ได้ชนเนาะตีกันบ้านเฮากับคนกบวยกค่อยเขาได้ไหมใชงพวกข่อพวกเราลุ้นลุ้นเนี่ยคนมันน้องกิโตกิตมแมนแตาปั้นตัวที่มันจะเป็นเนินเขาบ่อข่อยเข่อยบนใดได้เป็นบ่อเลยบ่อห่างบ่อแต่พวกรถปั้นคือกันนะคือตหลายเจ้าวัดเชียงรายกันบ้านพอบ้านพอบ้านได้ประกาศเนาะนี่พอบ้านเป็นบัวนี่เลยพะว่าคนเล่าคือกันเพราะว่าบ้านบ้านเขาบ้านต่อกันเนาะนี่นะเพราะว่าบ้านต่อกัน บ่อไรมากะมันเมืองอันเดียวมันได้ได้บอกมันเมืองอันเดียวบอกเป็นยังเมืองอันเดียวนะบอกบ่อไ้อันนี้มันคนละเมืองเด็บ้านกับบ้านนอกกับบาบ้านที่กันนั่นแถวนันเนาะเอ้ามันรวมแถวไปนู่นนะบ้านด้วยอ้าคนในเมืองกันเดียวเป็นบ้านใหญ่ไหมก็มันเมืองเดียวอันนี้มันคนละเมืองนี่คือบ้านอันนู่นสว่างบอกคนละเมืองกอมันเนี่ยก็คาเชวาวนี่นะอืมเขาเก็บบุเก็งเงดีไปน้ำบ่อไรได้ด้วยไปบ่อ เห็ดเลยนะเห็ดเลเห็ดแนวคนคนขโมือนี่ไปแห้งอึดงานเนาะยุ่งครบกัเนาะยุ่งเฉอเั็นขันอึดงานแล้วก็เปลี่ยนกันอย่างว่ากินเข็ดไฟเขียนมันรถก็ระายบาทนี่เนาะข้ามาปั่นน้อยๆพารูปทื่นบาทนี่มันลดลายแหละอย่าว่าเออจะได้ทื่นเนาะเออเอาแต่เขียนบานเองนี่แหละนั่นราคาลดแบบเพลงเดิบได้อหมเศปฝายบ่ฝาย กว่าแล้ววะเนี่ยไอกี้ยังแสนายแล้วเนาะโตกว่าแล้วเนาะเป็นพกเป็นเจ็ดนีนะอืมพันแล้วมันนี้เจ็ดเจ็ดมันก็ลัยเป็นร้อยล้านแล้วเนาะเอาโทนไรเอาโลหะพันโลหะละใช้ลายปีหขนแล้วเนาะวันนี้สมมติจะซื้อตัวนั้นราคานั้นแับจะต้องซื้อรถลากรถนี่อมันอีกได้ไหมอืมนี่มันง่ายเลย๋ยวพุ้นแล้วต้องมีเงินเผื่อไว้เผื่อมันทักมันที่อืม เดือดวันคั่งอีกสองคั่งขนาดเนาะรถไทคันหนึ่งแต่เข่าก็ได้บานนี่มันได้ลากมันอีร้อยบาทนะอาจารย์จะชื่อรถใหญ่พัดไม่มีอีกม่นเดยวนึงอืมมันได้เอารถไทยอีกแก่คันหนึ่งอีกเป็นชองคันนะรถไทยนะรถใหญ่แหงนะรถกุ๊กกิ๊กนะรถทหารนะมันเปแพงนะบ้านนี่น้ำมันกินน้ำมันเกลือ เขาเจ้าวายามันมาแพร่หลดไทยคําอยู่ในกับเขาใส่ติเล็กเข้าไปโลุดชว่าได้ไรซะก็ได้รานอยู่ในเห็นเนาะคำหนึ่งมันลมเขาก็ไปย่านเขาใส่ติเล็กเข้าไปหลรดว่าเพื่อนเพอ่์ชิเขาไปบขาย้ำแรงรีเขาไปไรอ๋อรีกนะเพราะได้ปั่นในตามทางตเลิศยางเข้าไปหลางดึงเงินเข้าไปอีกดึงไปรลดได้เข้าไปย่านอีกเขาในเจ้าบัไดหมัดขูมมือแค่จะขึ้นอีกทินนะญาติกันปุ๊บลดปุ๊บลด เขาพูดเองอ<ม>ืมด<พ>ึกลีเนาะแล้วพอว่าเขาก็งานกันเนาะอ<ม>ืนคนหนึ่งเพราะว่าบะมัดะบะปันจุน้ำลังว่าบะมัดกัญญาคนง,งานเขาเป็นสี่ขาคนฮุบขึ้นฮุบขึ้นใส่โลดอยู่ในะฮาเนาะเออเพราะนี้มันลงได้เนาะยากกัญญามันเลยาะอ๋อยากเขาเขาเนี้พวกนี้คนนี้ปัดลายมาหลายเนาะผู้เชิญทิธาว่าเอ้ยแต่ ยามาเช่าจักปันเนี่ย่ไไรกลางคืนก็ดึกบัดคืนเองเงี้ือพ้องมาใช้ได้เป็นลอยังเทอได้ลอยก็ได้เช่าดได้ดิการเจอรันยังไงเขาหิ้มนีนเล้วงเนาะเ้าคือร้านถ่อจอนหวยยางนสี่ห้าร้อยกระสอบเนาะร้านเดียวในช่องมือจะได้ประคำมันถ่อจอนหวยยางในขนาดไม่ถ่อห้าร้อยกระสอบห้าอยกระสอบก็ได้ลอยกระเดะเอ่ะใ้แปดสิบเนาะ ร้อยรอยละสาวรยห้ห้าก็ได้ร้อยแล้ววะเจ้าห่าเจ้าหาเจาะเ้าห่าจ็เป็นตูนเลยไ่เป็นเถาเป็นตนว่ะธรรมดาได้กินเข่าเพือชิบงกตนหนึ่งอุ้ยธรรมดาจกมีเลยแบบคนบบมีห้มีน้านี่คอไปน้ำรถปั่นนี่ได้เรื่องเนาะเออเอพอได้กินพอได้กินได้กินนั่นแหละกะบกี่ขัน กี่ท่านเนาะเม้นนนี่ผมเห็นว่าทำคนเ่กี้ท่านขอไปน้ำกันเป็นไไหม่มีให้ไม่น่าจ่ได้ดูก็ได้นาะพระธรรพออะไรกินพอได้แก่พอแล้วน่มังชามสี่คนเนาะนังเถือก็ได้ร้อยนาเสือแล้วนาก็บปั้นกันอืมเถื่อปั้นกันก็ได้ลายอยู่ได้พระธรรมได้ลายกัพวกทิคุณด้กับพวกับพวกกันพวกปดพวจะเป็นนิบ่กไ มาแล้วท่นได้แล้วกำลังหมดแล้วเยอะกินอยู่คุมมือเนาะพวกกินมากนี่นะบ่ได้ข้นมบนนักครับเนี่ยนะให้เขาแก่เขาเงิอเลยเนี่ยเขากิ้งกึ่งลงไว้อยู่ข้างทางได้เงินคว้าเลยหมู่หมู่ตอตะกี้มันเห็ดอยู่เลยกึ่งลงไว้ายมันวะเดี๋ยวเราจัะมาแก้ไปขายเราจะคว้าเลยเนาะกันาดว่าขนาดกระลุดพวกกระวานนั่นแหละมันทำกระลุดเงินบม มันเอากินอยู่ขุมมือกินอย่กินในเรีรอ่องเรลูกล้านมันนี่แล้วนี่ว่านี่ชวนไปเกี่ยวขาวก็มาไปมันบ่ได้กินนยมันไปบ่ได้สองคนจะว่ารบไม่เห้นะลูกล้านเลยมันเมือ่อยบ่ได้กินนะครับไม่ได้กินอ้าตยกย่อกระตุกกระล่ม <laughs> มันอรอยเป็นแนวนักเนะอา เพราะนี่มันติดทงเลยจังเห็ดได้เลยอ้แล้วเมล็ดนี่ไ่ได้ทอแห้งนิกน้อยได้รอยขราเบิดแล้วอืมมมาแงรึบบทำได้อันเป็ดกับาลโทูมนได้ว้าแล้วปุบปับปุบปับคือสิบอกเช่้าเ่อยนี่มาได้เมล็ดแล้วกุยมาหมติงกับะไรหญ่ทำได้กรบแบกได้เนาะอืม ได้เห็นะไเห็นเงี้ยเป็นคือบอบบอยกันเวลาตอนนันที่เยนนี่ปั๊บก็มันงั้นนีะงั้นนแหละงั้นไม่ได้กินงั้นม่ได้กินไว้ยัเนียย้ำได้ปวกเราเดี๋ยวมใกเจ้าอยู่บนเรจ้าอย่งนี้ต่อนปด้วยก็เจ้าะเปิดใจยังบรังไปก่อนเนาะบุรษเชนบุรษสอเนาะังไปนีะยุ่งยากังปนี้แหะ มือมันเป็นกับเป็นมันโมเป็นมันโมเป็นแล้วก็โยนะมันเป็นแหลวก็เป็นกับบ่าดตกเนาะเท่าแล้วกับห้หมูอหัวควันไปแล้วเนาะอั่นหลวป้ามันี้เอาไร้เพราะว่าปัามนยังไ้เมันยังตังอยู่หัวควันกันบุได้ด้ยนรอกว่าเขาจะไปคุ้มคืนกะถืออยู่ได้หัวหานพลวากะถือไงไหน ับเกินหอดเมียแล้วเอาเมียป้าเมียแล้วเอาเมียลูกเออไปกินทอดเมียกันทอาเมียอมันจะลืมอเมชฉันบุ้านพันชิเปกเก่ามันือันเนาะมียแล้เมียลูจะนะแน่นเลยป่ะเน็้าเอยมีเอยมีเมียสองคนบ่ละบ่กาบกล้าเอาป้าเลยมมนเอาป้าเลยเอาบอกรสองคนนี่บอก้าบ่คนล่าคนนี่จะมีอยู่่นเนาะ ลายเห็นแต่คนไทยเด้น่ะตูเนาะมีเหรวตามประตูมั้ยดก็ลายแต่คนเอามี่ว่าเฉยประตูนี่เอาที่เดียวชองคนนี่เลเป็นมาได้หายกันบ่บอกก็ลายบ่อนก็มาได้หายนะคือกันนอกเขาเนอะในบ้านนี่ก็ว่าคนปินญาณปนเชียหละช่องเมียก็ได้หายหักก็ลังเท่ากับคนละแบ่งเพื่อนเดี๋ยนาะเห็นหน้าทกันหายเน้แบบนั้นเนาะก็ได้ก็มีอ่แลอ่พอแนนายอืม ก็เป็นอยบ่เอาได้ตู้นี่หมาหันขนาดว่านี้จากกันเป็นปีก็ยังหมหันเลยโดยโดยสมัยว่าไปรีอยู่ป่าเจดอนน่ะเนาะว่าเขาว่าไงแค่ความมุ่งซื้กันเนาะแม่ขึ้นยังขึ้นอยู่เนาะอย่ที่เป็นผูกไม่แดงบ่สิเขถวไปห้องนั่นห้องนี้นี่อันใดเวลามีเมียสองสามคนบ่มันอันเอาพวกชนชาติกับเจ้าเนาะโอ้าเออพวกชนชาติผู้ชายนี่เอาลายได้เหรอยิ่งนี่ เขาให้อะไรเขาได้แต่ผู้เดียวเขาได้แต่งมาหลแล้วได้ทางอันเจ้าแหลกเนี่ยทางมึงกินมึงน้องผ่านว่าแต่พอว่าคำว่าเอ้าไอ้ตายกัเอาน้องไหนว่าฉันอืมขันได้มาเฮือนนั่นแหละแล้วไม่ได้มือไม่เอาซื้อเอาเลยได้หมดเลยซื้อเข้าวได้นั่นหลยแล้วเลยได้ไม่ได้มือไม่ได้มืออะดรแบบว่าทุกคนว่าครัวที่ตีที่ขาดเลยก็ไม่มีชิดแหนกหนีนะอื ฮงบได้บทาอยู่สเล่ายงมจัดมันนองมังเงมันเริ่มสิเบิ่อแล้วเนาะแล้วเน่ยมนแล้วมันเบิต่อไปแลวเนาะองมึงยังเห็นญาติขชาวกันอยู่ไดแบบว่าเล่าอดละดูมันละเห็นในคลิปนะเขาอ๋อายญาตินะยาตรถอันห้เเซล่ยบอาติแบบไรญาตินฮอดลดูอันดึงเาเลยนีหาคู่น้มน้อเมย์ีกันห้นะบอบุกที่อ๋อบอแมย์เ็นคนี่เขาเป็นนั่นเมยร้นไดเมอกคอาเห็นในคลิป ดึงวิตดึงวิตหัววิตเฮือนอะไแล้วได้บาทเนาะกับมีอยู่พวกเราเออกับเอ้าของเราแบบบ่กหลักเอามือนะญาตเอามือน่ะของเอามือเฮือนเนาะให้วิตเขตเฮือนแม่อลไรก็แล้วเปมีบางเ่าแบบว่าเพิ่นมีมียังเห็นอยู่บ่งนี่แหละบ่นชาวบ้านดินกันดางฮะบ่นบ่าวมันก็อุ้ยเลยเนาะสิยั่งยู่มาจากแล้วเข็ดเนื้อกับเจ้าเช้าว่าเท่ามา โลมาแล้วาตุ้งพายอยู่ในเฮื่นอะละเนี่ยเนี่ยทำมาดาเสียวมาเลยคมาเลยเออเอิดว่าประชาเท่มาดอโอ้ยบนนีแเลยไเชานากบนนี้ไปโทษเพื่อนะแแขกเพื่อนนะฮะอันนจังว่าตะกี้ก็ได้ยินแต่พวกเล่าชูงได้กันนั่นนะไม่ตะญาติมีจะหลักับกับประโลดบ้านนี้เล่าทึ่งเทอันเขีเท่านี่กะ สมบักหลักเอากระแมนคำได้อันไปไปหลักเอาไหน<อ>คือว่าไปหลักแล้วเนาะคันได้ลงเฮือนมาแห้วครับบ่ได้ไหาออบ่ได้แล้วคําบ่ได้กินดองเด็ดแล้วบ่ได้ก่อนว่าอ้าวม,มองไปจ้ามมองแล้วนเนมืออ่อคันยังบ่ได้กินดองนี่แบบว่า ขานำมากินอยู่หมูเนาะฮะเมื่อเฮือนก็ได้อยู่ตารางได้ขม่ไข่แมโชกันได้ได้กินบ่ได้ขมือ้นนาจะเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนกันยัางหมบันไดแล้วค่ะคำคำคำว่าว่าพ่อแม่ไม่ได้เียเนาะคนร้ายบุบบับว่าจะึ้นได้ได้เขาไม่ได้ใครเข้าขี้หิ่งขี้ห่ดงก็ได้จำมองได้ไหมบ้านในอันตรบิสในเพลนวานมันดองหมูเนี่ยยังไม่ได้ดองด็ด อันชล่าจาฝืนพอดองเด็ดเนาะคันได้กินเท่านั้นแหละแล้วได้บาทเนี่ยเม่อี้เนี่ยมิตรดองหมูนะมิตรดองหมูบั้นหงมันเหงมิตรดองหมูนะเพื่อนลูกเนี่ยก็เป็นพ่อแม่เจ็บเนี่ยไข่ก็เมื่อก็ยืดทอบนตะลางใช่เหยขึ้นบ่ได้เด้อข้าเจ้าจำเอาเลยคันได้คันได้ดองกันควายบุกทุนอุ่นล่างกันได้เนาะกินฉลาดจาฝืนขึ้นได้แล้วบ้านเนี่ยจังยามใด เอาคระมือนี่มันอยากเบิดแล้วฝันแบบแบบเท่าเชียแล้วเขาเอาไฟไปขาน้ำโลดฝันจ้ำขึ้นโลดเคยนะนั่นอยากเบิดแล้วเนาะอยากเบิดแล้วฝันใช่ฝันใช่ได้ไหมคือพวกข่าเองนี่เฮือนอันนี้กัญชงนี่พู้ใหญ่ก่ญชงม่ได้กินสาลาเนี่ยเงได้หับอยู่ชำมัเล่นชำใครอิจิงอิจังเนี่ยหับจะได้ดองพู้ใหญ่นะอยู่ตรงบางยางค่ะโดยโดยโดยแม่ก็เชียแม่ตู้ก็เชียย์กัญชงเลยฮะเล่าก็บหับพอเล่าตะกี้ของพอเล่าเป็นเคยเขานะ และว่าคนอนุญาติบอกทำลุงทุนของรัเชียร์คือกันปีแล้วเนี่ยใช่เธอดดอกแม่ขอน้ำบ่ได้ไหมข้าวบ่อทามกินเนี่ยผมบ่เห็ดบ่ลับมะลอยนะจนว่าอันพีทามหาชลาทามกินจะเห็ดได้เห็ดก็บ่แล้องผมมันบ่อทามข้าวบ่อทามใหม่โมเตจีเห็ดอีบ่อจะได้อยู่แล้วแน่นอนในทามันทามผมได้ มาดิม้เทาเชี่ยวเจ้าสิมาแล้วเนาะมีแต่ว่าสิบ่ได้รบกวนบ่เฒ่าแล้วบ่ดนี่ยเนาะพอเชี่ยวแล้วมาไถ่แล้วหับแขกโอ้ยจ้าเชี่ยวล่ะอย่าลืมให้เชี่ยวหาผู้่าวให้ได้บ่รว่าแล้วเชี่ยกเนาะบ้านนี้เดี๋ยวสิให้ค่าก็ตําเงินบ่ตุกปิ้งไก่ออืปิ้งไก่แล้วเนาะพุทุพุทุอ่มาปิ้งไก่ปิ้งไก่ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราหยุดที่ใดขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากด้วยนะพี่ตาก็พี่น้องอย่างนี้หนาวพอ่ัวอ่ะพอได้กินได้ริงโอ้ยสามปีเนาะถากระเป๋าพวกกันยังบม่ได้หายนลยนี่ก็มือได้กระเป๋ายังอีกเป๋าขาวแล้วเกันยังหมดเห็ดมามาทามไปเลยอ่ะสบายดีสบายดีอัไนดีไม่แห้ง